Yeah ไม่อยากให้ยาเสพติดทำชีวิตใครพินาศทำคนขาดสติชีวิตพังไม่เป็นท่า คนรอบข้างเขาก็มองกันไม่ดีเพื่อนคนอื่นที่เคยมีเขาจะมองเราเป็นบ้า เลิกเถอะครับแล้วออกไปเจอโลกใหม่ หลายสิ่งที่ดีๆให้ตัวคุณได้เลือกไฟชอบยาให้กระเด็นมันเป็นคลื่นลูกใหญ่ก็เรามันเด็ก To be รวมพลังเด็กรุ่นใหม่ ก็เพราะว่ายาเสพติดมันไม่ดี ต่างคนขาดสติคุณธรรมก็ไม่มี มีแต่ข้อเสียมองไม่เห็นข้อดี ทั้งเสียการเสียงานแถมสตางค์ก็ไม่มี มาทำสังคมให้ดูดี Like a to be เริ่มจากสิ่งง่ายง่ายๆแล้วผมก็เชื่อคุณทำมันได้ ก็แค่ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวและก็ไม่เข้าหามัน แค่เราร่วมมือกันแล้วยาเสพติดสักวันต้องพลาด Yeah ไม่อยากให้ยาเสพติดทำชีวิตใครพินาศทำคนขาดสติชีวิตพังไม่เป็นท่าคนรอบข้างเขาก็มองกันไม่ดี เพื่อนคนอื่นที่เคยมีเขาจะมองเราเป็นบ้า เลิกเถอะครับแล้วออกไปเจอโลกใหม่ หลายสิ่งที่ดีๆให้ตัวคุณได้เลือกไฟชอบยาให้กระเด็นมันเป็นคลื่นลูกใหญ่ก็เรามันเด็ก To be รวมพลังเด็กรุ่นใหม่ ก็เพราะว่ายาเสพติดมันไม่ดี ต่างคนขาดสติคุณธรรมก็ไม่มี มีแต่ข้อเสียมองไม่เห็นข้อดี ทั้งเสียการเสียงานแถมสตางค์ก็ไม่มี มาทำสังคมให้ดูดี Like a to be เริ่มจากสิ่งง่ายง่ายๆแล้วผมก็เชื่อคุณทำมันได้ ก็แค่ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวแล้วก็ไม่เข้าหามัน แค่เราร่วมมือกันแล้วยาเสพติดสักวันต้องพา Yo ไม่อยากให้ยาเสพติดทำชีวิตใครพินาศทำคนขาดสติชีวิตพังไม่เป็นท่า คนรอบข้างเขาก็มองกันไม่ดีเพื่อนคนอื่นที่เคยมีเขาจะมองเราเป็นบ้า เลิกเถอะครับ Like a to be Like a to be Yeah มาทำสังคมให้ดูในดู